โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่ผมคนเดิมเลยนะครับBlueDiamond KO ช่วงนี้จะมาเล่นเกม Feed The Pig กันนะครับ หรือว่าเกมให้อาหารหมูนะ ให้อาหารหมูหมากาไก่นะ โอเคนะครับ ผมก็จะมาพอเริ่มเกมมาปุ๊บมันก็จะไม่มีหน้าเมนูเหี้ยสักอย่างเลยนะ มันก็จะให้เราเข้าเกมเลยนะครับผม
What? What the fuck?
ก็จะเอาถัง อาหารหมูหรือว่าอะไรมันเหมือนเลือดเลย โอ้ fuck ไปที่อื่นไม่ได้ ดูหมูดิ เดี๋ยวนะทำไมหมูมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย หมูไม่อย่างเหลี่ยม ทำไมผมรู้สึกว่าหมูมันเหลี่ยมมากเลยวะ เฮ้ยเพื่อน ทำไมนายตัวเหลี่ยมอย่างเงี้ย มันหมูจากเกมไมน์คราฟไปเนี่ย ความรู้สึกผม ดูหมูแล้ว ดูมัน F โอ้ พลังคลื่นเต่าซุปเปอร์ไซย่าสักอย่างนึงก็เนี่ย ให้กลับบ้าน ให้กลับบ้าน ตอนแรกผมนึกว่าเป็นกระท่อมนะ เดี๋ยวออกทางไหนวะ ทางไหน ต้นไม้งูตัวนี้ โอเค กลับบ้าน บ้าน กด F เพื่อนอน
They will watch you feed the pigs today to make sure that they are becoming strong. A good farmer will always feed his pigs.
พูดอะไรของมันวะ พูดดีๆไม่เป็นหรือไง แต่หู F อีกทีนึง พลังซุปเปอร์ไซย่าแล้วนะ กลับไปที่ มันก็น่าเกลียดเกินเพื่อน มี night vision ก็ดีนะเพื่อน โอเค กดไปนอนปั๊บ ไฟฉายตาแล้วเนี่ยแม่งมืดชิบหาย
Our failures haunt us forever. Do not fail me. Feed them.
นอน ไม่ต้องปลุกกูอีกนะ
A good farmer will ensure his pigs are fed, even when all the feed
ให้อาหารมัน
has been eaten.
ไหนวะ
I am a good
อาหารหมดแล้วเพื่อน
farmer. Go to the pen.
ไหนวะอาหาร อาหารก็หมดแล้ว อะไรก็หมดแล้ว หรือว่าหมายถึงว่าเราจะต้อง เอา เรานี่แหละต้องเป็นอาหารให้กับมัน โอ้ฟัก เป็นอะไรที่ทุ่มเทมาก ไป เพื่อนหรือเปล่าคุณเนี่ยอาหารของนายก็คือฉันเอง เราจะมาสังเวยให้หมูทั้งหมด
Pigs. Feed.
เฮ้ย แล้วแม่งก็ออกเดสก์ท็อปแบบนี้แบบโคตรน่าเกลียดเลย กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อยู่ผมคนเดิมเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็ลืมบอกไปนี่คือเกมที่2นะครับทีนี้ผมอยากจะบอกว่าเกมแรกกับเกมที่2อัดกันคนละวันนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเอามาเรียงต่อนะครับโอเคนะครับนี่คือเกมที่2นะครับสำหรับวันนี้ก็คือ Start Survey นะครับเกมแรกของเราก็คือ Pig ใช่ไหมครับ Feed the Pig เกมที่2ก็คือ Start Survey เกมนี้ไม่เคยดูคนเคยเอ้ยไม่ใช่เคยดูคนอื่นเล่นนะแต่ไม่เคยเล่นจริงๆนะ อันนี้มีกล่องที่กับงอนะครับ เมื่อกี้เขาถามว่า จะเริ่มต้นเกม Start Survey ไว้ผมตอบ7ไป ทีนี้ ผมมีวันที่ดีเปล่าก็ นบอะนะ ทำไมอ่ะ มีอะไรอ่ะ ก็ รู้สึก แปลกๆนะ ก็รู้นี่นะไปไม่ถูกกันมันมั่วคุณรู้ไหมว่าคุณอยู่ที่ไหนก็รู้นะบ้านตัวเอง ตกใจ เคยมีเหตุเร่งด่วนไหมก็ เคยมีบ้าง คุณเคยหา ไว้ yourself question เชี่ยอะไรของมันวะให้แปลตลอดเลย นี่คือ Google Chrome เนี่ย คุณเชื่อไหมว่าที่นี่มีพระเจ้าสิ่งที่อะไรวะ เชื่อไหมว่าที่นี่มีพระเจ้าก็มีนะ งั้นก็ไม่ควรเกิดจักรวาลหรอก คำถามพวกนี้จะ out of free จะทำให้คุณอิสระไหม ก็รู้ดีเหมือนเรา ไม่หมด Are you still chat เฮียอะไรวะไปไม่ถูกแล้วก็เย็ดไป รู้สึกอะไรแปลกๆในห้องนี้ก็ มีพวกขวดน้ำที่มันลอยได้อะ คุณรู้สึกไหมเวลาคุณกลัวไหมเวลาที่ไฟดับแล้วมันมีเสียง มีเสียงอะไรของมันเนี่ยเสียงฟ้าผ่าเสียง คุณจะกลัวไหมถ้าเกิดไฟดับก็ ใช่กลัว
Oh shit. Here we go again.
ไปเปิดประตูห้อง เมื่อกี้มันถามว่าคุณ เคยสงสัยไหมว่าคุณจะตายเมื่อไหร่ ผมกลัวว่าถ้าเกิดผมตอบไปว่าสงสัยมันจะมีผีใช่ไหมคุณว่าเรา เอาออกมาจากเตียง คุณได้ทำความสะอาดมือไหมก็ ไม่ค่อย ไป คุณเคยสงสัยว่าถ้าเกิดคุณหายตัวไปแล้วใครจะมองหาคุณก็น่าจะมีแหละ คุณอยู่คนเดียวไหม ไม่ คนอื่นก็ไม่เว้ย ถ้าเกิดคุณกรีดร้องจะมีใครได้ยินไหมก็มีสักคนหนึ่งแหละ มันก็ต้องมีสักคนหนึ่งแหละที่ได้ยิน รู้จักกับคนที่ยืนอยู่ข้างหลังคุณไหม เฮ้ย อะไรวะ ก็ ใช่เลยห้องปวด ให้พักผ่อนแล้วก็ อีซี โอเคเมื่อฉันถาม คำถามคุณเป็นคนตอบเองใช่ไหมแล้วที่คุณคลิกเมาส์นี่คืออะไรวะ ก็ใช่ไงกูตอบเอง เราอ่านไม่ออก ถ้าเกิดฉันบอกว่าอะไรวะอ่านไม่ออกตัวหนังสือแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าตอบมั่ว คุณอยากจะรู้ความจริงไหมไม่ใช่ ดูที่หน้าต่างสิ ดูรอบๆห้องคุณสิคอมพิวเตอร์ บ้านที่อยู่ ใกล้ๆคุณ ไม่มีอะไรเป็นความจริงฉันสร้าง โลกใบนี้และฉันก็สร้างคุณ ฉันอยากจะช่วยคุณเห็นว่าอะไร ในที่สุดฉันก็ทำได้ ตอนนี้ฉันก็สามารถทำให้คุณเป็นอิสระได้แล้ว ใช่ผมไปเพราะมันขวดน้ำด้วย แล้วมึงก็ปิดแบบหน้าด้านๆแบบนี้อีกแล้วนะ เกมที่3มาผม Security Booth นะครับ แต่ว่า เปิดมานี่เครดิตมาก่อน หันติด PS1 ถ้าเกิดมีเสียงรถก็ขออภัยด้วยครับ เป็นเกมภาพโบราณเลยนะครับ ชื่อว่า Security นะครับ Security Booth อะไรของแม่งสักอย่างหนึ่ง เมาส์กู
2,000 years later.
ทำไมมันไม่มีเมาส์ให้ผมวะ กด play อ๋อ กดที่ WASD เพื่อเลือกไอเวนกูตั้งนานแม่ทำไมไม่แถมเมาส์ให้กู เหมือนเราจะเป็นรปภนะครับ เกมนี้เคยดูคนอื่นเล่นแต่ว่าที่ผมให้เป็นเกมสุดท้ายเพราะเกมนี้ผมไม่เคยดูจบ ไม่รู้วิธีการเล่นเลย กด F เพื่อส่องไฟฉายเนี่ยเพิ่งรู้ F เพื่อกดไฟฉายนะครับ กด E เพื่อดู เราเป็นพนักงานสักอย่างหนึ่งครับ พนักงานจะมีเจมส์ฟานับ นี่จะเป็น DU 2092นี่จะเป็นเลขที่ทะเบียนไหม เลขทะเบียนอะไรเงี้ย มีอยู่5กัน มีอยู่5แผ่นนะครับ E นี่คือกฎของงานนี้นะครับ ก็แน่ใจว่า คนที่ to talk การที่จะคุยกับคนนะ ที่ การที่จะคุยกับคนที่อยู่ในรถแต่ต้องเป็นคนที่ทำงานที่นี่ ตรวจสอบคนที่มี ใบ รับรองอะไรอย่างหนึ่ง ที่อยู่ในรถ ถ้าเกิดคนที่มีใบรับรอง is on ด้วยถ้าเกิดคนที่มีใบรับรองเหมือนมีคนแบบเป็นคนที่ทำงานที่นี่ก็ให้เขาไป ถ้าเกิดเขาไม่ใช่คนที่โดนจ้างให้มาทำงานก็ให้บอกเขาให้ออกไป เปิดประตูให้กับพนักงานเท่านั้น แล้วก็ แน่ใจ keep gate ให้ประตูรั้วมันปิด จนกว่าจะเช็คperson page ID โอเค รับโทรศัพท์ไหมครับ ไม่มีใครอยู่ในสาย สวัสดีครับ เสียงอะไร มีใครทำอะไรพังเปล่า โอ้กดผิดกดผิด ปิดทางนี้ก่อน โอ้ชิต มึงอย่าประตูมึงอย่าปิดเองดิ คุณจะให้ฉันไปเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว เอาออกไงวะ คือผมไปกดเฮียอะไรวะ กดพลาดแล้วมันกดยกเลิก กดเหมือนกดยกเลิกไม่ได้เลย โอเค เหมือนกับว่า เดี๋ยวอ่านก่อน เหมือนมีคนที่ชื่อว่านาทาชาตายตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว และ สัปดาห์แต่ว่า ของมันสักอย่างเนี่ย แต่ว่าเหมือนกับไม่มีคนที่ชื่อว่านาทาซาที่ตายนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้ว เฮ้ย ใครโทรมา
Error code 0
Error
5
code
0 4
0504777
7 7. Error code
050477
0 5.
มึงเรียกช่างซ่อมไฟบ้างก็ดีนะเพื่อน AU 8 7 UI AU 8 7 UI AU 8 AU AU 8 AU 8 7 UI K มันก็มีอยู่มั้ง เอาก่อน AU 8 โอเคครับ คุณไปได้ครับผม ในบ้านเล่นเกมแต่ว่าฉันถูกเรียกมาในสำนักเหตุฉุกเฉิน คุณให้ฉันไปได้ไหม ก็ได้ ปีแบบ เดี๋ยว19เท่าไหร่วะ นี่คือปีแบบ ปี1996เหรอ อย่างหรูอ่ะ มีระบบอะไรแบบนี้ด้วย อ๋อครับ ใครจอดตรงนั้นครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวเลขที่ทะเบียนรถก่อน FA 5 A 48 FA 5 A 48 FA 5 F A 5ไหนวะ รู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีอยู่ใน list อะ ไปไหนก็ไปไปมึงอะไปไหนก็ไปไป โอเคนะครับ ตอบหยุด โอเค รถใครจอดตรงนั้นวะ ใครโทรมา
System failure.
ระบบผิดพลาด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 
System failure.
มึงมาสายแม่งไปเลยไป เข้าไปไม่ได้ผม โอเคเข้าไปไม่ได้ไปไหนไปไป ดีซีไม่มีไปเลยมึง เสียงอะไรวะ ไปเลยมึงอะไม่มี ใครโทรใหม่เหรอวะเดี๋ยวระบบน่าจะ error อีกแน่เลย เป็นไรมากป่ะเพื่อน อ๋อเงียบเลย อะไรของมันวะ ตรงนี้บอกสี ตั้ง RE 8 RE 8031ไอ้โทรใหม่วะเนี่ย ช่วยฉันด้วย เหี้ยอะไรมัวเนี่ย อ้าว รถคันเมื่อกี้อ่ะ เอ้ย
Emergency. Emergency.
เห็นเหตุ ฉุกเฉิน
Lockdown system activated.
เหตุฉุกเฉิน ล็อกดาวน์ระบบล็อกดาวน์
Security weapons activated. Oxygen levels reducing.
ระบบไอ้เหี้ยอะไรมันนั่งตามเสียงอะไรกันวะ
Your
อ๋อ งอไปได้ครับผม เฮ้ยมึงอย่าปิดอันหน้าดิ ชาย เดี๋ยวมันตบหรอก แม่งหาป้ามก็ รถมึงลอยมาจากไหนวะเนี่ย โอเคนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับนี้BlueDiamond KO ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีผม เย้ bye เชียว